สวัสดีนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับเอ่อนับไผ่นะฮะหรือเทพตู้ที่เคยรู้จักนะฮะตอนนี้อยู่ที่สนาม Bpro อ่อนนุชนะฮะเป็นการเล่นบาสของกลุ่มเอกอันนะครับโดยตอนนี้นะครับไอบอลนะฮะเจอกับทีมพี่อันนะฮะพี่เอกวันนะฮะ เอาเวลาไม่ได้กดฮะ
กดแล้วฮะฝีมืออย่ารอนะฮะ
เอากดแล้วฮะโอเค โอเค จังหวะนี้ฮะบอลอยู่ทางพี่อันนะพี่อันจ่ายให้พี่เอนะฮะพี่เอฮะมองมาฮะ ให้เด็กมันเล่นไปนะฮะไอ้ปิ๊กนะฮะคืนที่พี่เอกทีพี่เอกคืนพี่อันนะฮะ ไอ้ปิ๊กมาอีกทีนึงฮะก็ไม่ยิงนะฮะผม ก็ถ้ามึงไม่ยิงแล้วใครจะยิงนะฮะลูกนี้นะฮะ ฮะ อันนี้ฮะอยู่กับเก่งนะเก่งหัวหน้าทีมนะฮะเก่งพอยการนะฮะ เหมือนเดิมฮะเล่นบาสเป็นกีฬาฮะถ้าเล่นกัญชาไปบ้านผมฮะ จ้าลูกนี้ยังไงฮะไม่ลงนะฮะ บอลอยู่ทางพี่อันนะฮะ อันจ่ายข้ามมา แบงค์ไม่ถึงบอล อะไรครับเนี่ยนะครับ ไม่ได้นะครับหนึ่งนาทีนะฮะไม่มีสักสกอร์เลยนะฮะ เอกฮะยิงไหมเอกพงษ์ฮะเอกพงษ์ฮะ สองแต้มลูกนี้เอกพงษ์สองแต้ม ทางเก่งฮะเก่งขึ้นให้บอล บอลยิงฮะ ยังไม่ออกนะฮะอ้าวเก่งไม่เอาบอลเลยฮะวันนี้เก่งทิ้งบอลฮะ แบงค์ speed เลยแบงค์สุดเส้นเลยสุดเส้นสุดเส้นสุดเส้น แบงค์ขึ้นยิงครับลูกนี้ยังไม่ลงฮะ แต่โดนบล็อกไปหนึ่งที ขึ้นไหมฮะขึ้นไหมฮะไอ้ปิ๊กฮะ ปิ๊กข้ามฟาวทางพี่เอกฮะพี่เอกขึ้นชูสองแต้มลูกนี้ยังไม่ลงแบงค์ rebound ได้ ขึ้นให้ปิ๊กครับปิ๊กสองสองแต้มไม่ลงนะฮะ ยังจูนกันอยู่นะฮะ อ่าแล้วแบงค์ขึ้นเร็วจังหวะนี้ฮะสองแต้มฮะ นี่นะครับไว้ให้จ้า จ้าคืนมาติดปิ๊กฮะ เก่งฮะจ่ายได้ง่ายแล้วยังไงลูกนี้ให้ยังไง ยังไม่ลงนะฮะ นี่เป็นเกมแรกนะฮะยังหาจุดจุดยืนไม่เจอนะฮะคู่นะฮะ ลูกนี้ก็ยังไม่ลงอีกนะฮะ เกมสวนกันทางพี่อ่านนะฮะทางพี่อ่านนะลูกนี้ การจ่ายมากประสบการณ์ แบงค์คืนให้พี่อันทีหนึ่ง อันมองหาเพื่อนอ่ะปิ๊กสอดในรับบอล พี่แฝดขึ้นวางฮะยังไม่ขึ้นฮะไอ้แบงค์คืนพี่เอกทีหนึ่งฮะ ทีมนี้คงคอนเซปต์ฮะส่งไม่ครบห้าค่าไม่ยิงฮะ พี่อันฮะไม่ขึ้นนะฮะ ไอ้แบงค์ฮะยังไม่ลงครับพี่แฝดขึ้น rebound ลูกนี้อ่าสองแต้มฮะ นะฮะบอลให้บอลให้เจ้าของโทรศัพท์นะฮะหนึ่งสองแล้วนะฮะ อย่าให้ต้องถึงมือนะฮะ ให้ต้องถึงมือนะฮะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่หกต่อสองนะฮะ รัตนพลส่งให้เอกพงศ์เอกพลขึ้น rebound ปีนัทปีนัท พี่เอกยิงฮะพี่เอกยิงไหมฮะขึ้นยิงตรงนี้ฮะพี่เอก ยังนะฮะยังไม่ลงนะฮะเก่งเล่นเกมสวนกับไอบอลนะฮะ อ่าสบายสบายฮะตัวนี้นะฮะ
ไม่เสพก็ขายครับ
ครับเกมลุกให้ร้อยเกมรับให้ศูนย์ฮะตัวนี้ฮะ ผ่านไปแล้วนะฮะ ครึ่งทาง จังหวะนี้ฮะแบงค์สองแต้มนะฮะ อ้าวชูคุ้ยกูมา
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องปล่อยมือ
อ๋อโอเคโอเค <laughs> บอลเดอะแบงฮะ เก่งลูกนี้ยังไม่ลง โยโย สำหรับใครนะฮะอยากได้คลิปนี้นะฮะไปตามไก่บอลนะฮะผมไม่รู้ครับ เป็นครับลูกนี้ยังไม่ลงนะฮะ พี่อานะพี่อัน ส่งมาเตะนะฮะ บอลตัวพี่แฟนนะฮะขึ้นยิงไหมฮะเขาจ่ายสั้นนะฮะ เก่งอ้วนฮะ สองแต้มฮะ สถานการณ์ล่าสุดนะฮะตอนนี้นะฮะ แปดต่อหกนะฮะ สนับสนุนโดยคุกกี้งาคิมอนเฮียอันชวนแหลก นี่นะฮะคงคอนเซปต์ฮะส่งไม่ครบห้าค่าไม่ยิงฮะ <laughs> พี่แฟนนะฮะ บอกเลยว่าแถวหลังของทีมรับนะฮะเกินร้อยยี่ฮะ
เอาหมายถึงน้ำหนักนะฮะ
อายุฮะอันนี้ฮะเอ้ยลงชื่อเดี๋ยว
ปาพี่มาเตะบอล
เล่นเปล่า
ไม่ทัน
กูก็ไม่ลง
พี่ลงนี่
สำรองแต่ยังไม่ได้ขึ้นชื่อมันเลย
เอาไหมสองแต้มอ่ะ เอาเอาใช่โอเค ทันเลย
นั่งเล่นก่อนดิพี่เพิ่งมาเอง
พอดีเห็นลงชื่อก็เลยมาทักทายพี่
กูโมโหจริงนะในกลุ่มอ่ะที่กูด่ากูโมโหจริง ชวนจังสนามนอกที่สนามบ้านตัวเองไม่เล่น
ไปสนามนั้นกันไหม
ดูกูด่ายับเลยนะ ไอ้สัส และไอ้และไอ้ตัวด่าเนี่ยตัวชวนเล่นที่บ้านก็ไม่เคยมาเนี่ย จังหวะนี้ให้บอลฮะ ใจคอนะฮะมีคนเดียวไปเลยฮะเอาลูกกลับบ้านไปเลย